เรื่องทั้งหมดนี้นะครับมันเริ่มต้นจากคลิปวิดีโอสั้นๆ แค่ สิบห้า วิเท่านั้นเอง เป็นคลิปที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ภาพนายกอนุทิน แล้วก็มีแคปชั่นตัดพ้อแบบว่า พอได้เป็นนายกแล้วก็ลืมกัน แล้วก็กล่าวหาว่าไทยกำลังจะประกาศสงครามเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
ค่ะ ตอนแรกก็ดูเหมือนเป็นแค่สงครามน้ำลายบนโซเชียลมีเดียนะคะ
ใช่ครับ ใครจะไปคิดว่าเรื่องแค่นี้มันจะบานปลายไปถึงขั้นที่เราได้เห็น เอ่อเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ขึ้นปฏิบัติการจริง ๆ
แล้วยังมีการใช้จรวดหลายลำกล้องโจมตีใส่กันอีก
แต่จากเอกสารกับบทวิเคราะห์ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ชี้ว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่ความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนบทละครฉากใหญ่ที่ถูกเขียนบทเอาไว้แล้ว
เพื่อเป้าหมายทางการเมืองที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ครับ คือการปูทางให้ลูกชายก้าวขึ้นสู่อำนาจอย่างสง่างาม วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูครับว่า การยิงจรวดแต่ละนัด การส่ง เอฟ สิบหก แต่ละลำ มันไปสอดคล้องกับเกมการเมืองในกัมพูชาได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ คลิปวิดีโอนั้นเป็นเหมือนแค่ประกายไฟที่อาจจะถูกจุดขึ้นมาอย่างจงใจ แต่ว่าเชื้อไฟที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่นี้ เอ่อ มันมีอยู่แล้วแล้วก็รอวันปะทุมานานมากแล้วค่ะ
อ๋อ
ทั้งปมปัญหาเรื่องเขตแดนที่ยังคลุมเครือมาตั้งแต่สมัยสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
หรือแผลเก่าอย่างคดีปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า ประเด็นพวกนี้เป็นเหมือนกองฟืนแห้งๆที่รอคนมาโยนไม้ขีดไฟใส่เท่านั้นเอง
โอเคครับ คือเราเห็นแล้วว่าเชื้อไฟมันมีอยู่ทั้งเรื่องเขตแดน เรื่องปราสาทพระวิหาร แต่มันก็เป็นเชื้อที่เย็นมาหลายปี อะไรคือตัวจุดระเบิดที่ทำให้มันลุกพรุบขึ้นมาในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่ะครับ
บทวิเคราะห์ชี้ไปที่เหตุการณ์เล็กๆที่ตอนแรกแทบไม่มีใครสนใจเลยค่ะ
คืออะไรครับ
เสียงระเบิดของทุ่นระเบิดแค่ลูกเดียว
ลูกเดียวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็น เอ็น ทู บริเวณสามเหลี่ยมมรกตจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งถ้าเป็นทุ่นระเบิดเก่าสมัยสงครามเย็น เรื่องก็อาจจะจบแค่การประท้วงครับ แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก ก็คือหลักฐานของฝ่ายไทยที่ชี้ชัดว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่ค่ะ
คำว่าทุ่นระเบิดใหม่นี้มัน มันสำคัญยังไงครับ มันต่างจากของเก่ามากขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยค่ะ
อื้อหือขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่าทั่วโลกเขามีข้อตกลงร่วมกันที่เรียกว่าอนุสัญญาออตาวา
อืม
มันเปรียบเสมือนกฎกติกาสากลที่บอกว่า ถึงจะรบกันแค่ไหน แต่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเด็ดขาด
อ๋อครับ
เพราะมันไม่เลือกเป้าหมาย แล้วก็จะยังคงสร้างความสูญเสียไปอีกหลายสิบปีแม้ว่าสงครามจะจบไปแล้ว
อืม
การนำทุ่นระเบิดใหม่มาวาง ก็เหมือนกับการจงใจทำฟาวล์ร้ายแรงในสนามฟุตบอลโลกเลยค่ะ
ครับ เห็นภาพเลย
ทุกคนเห็นว่าคุณตั้งใจทำผิดกฎ แล้วการกระทำแบบนี้มันเทียบเท่ากับการก่ออาชญากรรมสงครามเลยทีเดียว
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนแล้ว แต่มันยกระดับไปสู่การกระทำที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน
ถูกต้องค่ะ
มันพลิกผันอย่างสิ้นเชิง ก็คือการที่ฝ่ายกัมพูชาเลือกใช้อาวุธอีกชนิดหนึ่งยิงเข้ามา
ใช่ค่ะ นั่นคือจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า อาวุธชนิดนี้มันไม่ใช่ปืนสไนเปอร์ที่เน้นความแม่นยำนะคะ
ครับ
แต่มันคือเครื่องหว่านความกลัวเลยก็ว่าได้
เรื่องหวานความกลัว
ค่ะ มันถูกออกแบบมาในยุคโซเวียต ไม่ใช่เพื่อทำลายเป้าหมายจุดเดียว แต่เพื่อถล่มพื้นที่ขนาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอลหลาย ๆ สนามให้ราบเป็นหน้ากลองในไม่กี่วินาที
และจรวดที่ว่าเนี่ยมันมันไม่ได้ตกใส่แค่ฐานทหารใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ นั่นคือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกยิงเข้ามาตกกลางชุมชนของฝั่งไทยค่ะ ทั้งปั๊มน้ำมันปตทร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรลักษ์ที่ศรีสะเกษ
โห
ที่หนักที่สุดคือไปตกใส่โรงพยาบาลพนมดงรักที่สุรินทร์ทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ยิงใส่โรงพยาบาลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การเอามันมายิงใส่เขตชุมชนแบบนี้ มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะรบกับทหารของคุณ แต่เราตั้งใจจะทำให้ประชาชนของคุณขวัญผวา
เป็นการยั่วยุที่รุนแรงมาก
ค่ะ แล้วก็ข้ามเส้นที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง
โห ฟังแล้วนึกภาพตามเลยครับว่ามันวุ่นวายขนาดไหน การโจมตีเป้าหมายพลเรือนแบบนี้มันคือการประกาศสงครามเต็มรูปแบบดีๆนี่เอง แล้วฝ่ายไทยเราตอบโต้เรื่องนี้ยังไงครับ
การโจมตีโรงพยาบาล คือเส้นแดงที่ห้ามข้ามในการทำสงครามสมัยใหม่ค่ะ
ครับ
และนั่นก็นำมาสู่การตัดสินใจตอบโต้ครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย
ก็คือ
คือการส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เข้าไปปฏิบัติการโจมตีทางอากาศค่ะ
เอฟ สิบหก เลย
ค่ะ การส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นไปไม่ใช่แค่การตอบโต้ทางทหาร แต่มันเป็นการส่งสารทางการเมืองที่ชัดเจนและรุนแรงที่สุดว่า ไทยจะไม่ทนต่อการโจมตีพลเรือนอีกต่อไป
อืม
มันเป็นการยกระดับความขัดแย้งจากภาคพื้นดินที่ยิงกันไปมา ไปสู่มิติใหม่ทางอากาศ ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือกว่า และเป็นการบอกว่าถ้าคุณข้ามเส้น เราก็พร้อมจะข้ามเส้นเหมือนกัน
แล้วผลกระทบที่ตามมาก็มหาศาลเลยนะครับ ประชาชนตามแนวชายแดนเกือบ สี่แสน คนต้องทิ้งบ้าน ทิ้งทุกอย่าง
ค่ะ
นี่มันไม่ใช่แค่การปะทะกันของทหารแล้ว แต่มันคือวิกฤตด้านมนุษยธรรมเต็มรูปแบบเลย พอเรื่องมันบานปลายขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่การสู้รบมันยกระดับถึงขั้นใช้อากาศยานโจมตีกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องของแค่สองประเทศอีกต่อไป
ครับ
เวทีโลกเริ่มหันมามอง และมหาอำนาจก็เริ่มขยับตัวเข้ามามีบทบาท
พอพูดถึงอเมริกากับจีนเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเอ่อความขัดแย้งไทยกัมพูชา กลายเป็นแค่กระดานหมากรุกให้มหาอำนาจเขาเดินเกมกันเองเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกมที่เดิมพันสูงด้วย ฝั่งสหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์ก็เข้ามาในสไตล์ของเขาเลย คือเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยแบบนักธุรกิจ
ออกมาแนวธุรกิจ
ทั้งสองฝ่ายต้องยอมนั่งโต๊ะคุยกัน แบบว่าถ้าพวกคุณไม่หยุดยิง ของที่พวกคุณจะส่งมาขายบ้านผม ก็อาจจะเจอปัญหาได้นะ อะไรทำนองนี้ค่ะ
เข้าใจง่ายดีครับ และอีกขั้วอำนาจอย่างจีนล่ะครับทำอะไรบ้าง
จีนก็มาในสไตล์ของตัวเองคือไม่ได้เข้ามากดดัน แต่เสนอตัวเข้าช่วยเหลือ จีนมองกัมพูชาเป็นเหมือนทางลงทางด่วนที่สำคัญที่สุดเส้นหนึ่ง ในโครงการเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของเขา ที่เรียกว่า Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ ค่ะ
อ๋อครับ
ลองนึกภาพว่าจีนกำลังสร้างเครือข่ายถนนและท่าเรือเชื่อมโลกทั้งใบ แล้วจู่ๆก็มีคนมาจุดไฟเผาป้อมตำรวจตรงทางลงด่วน จีนย่อมต้องรีบเข้ามาดับไฟ
ไม่งั้นแผนใหญ่ของเขาก็สะดุด
ใช่ค่ะ เขาก็เลยประกาศให้เงินช่วยเหลือเพื่อซ่อมแซมความเสียหายให้กับทั้งสองประเทศ เป็นท่าทีที่บอกว่าเลิกรบกันได้แล้ว ผมจะออกเงินค่าซ่อมให้ ขอแค่ให้ทุกอย่างกลับมาสงบเหมือนเดิม
ส่วนในระดับภูมิภาคอย่างอาเซียน ก็มีมาเลเซียซึ่งเป็นประธานในปีนั้น เข้ามาอำนวยความสะดวกในการเจรจา
ค่ะ
จนสุดท้ายก็ไปจบที่การจับมือเซ็นสัญญาสงบศึกกันที่กัวลาลัมเปอร์ ที่เรียกกันเท่ๆว่า ปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ในเดือนตุลาคม
โดยมีสหรัฐและมาเลเซียร่วมเป็นสักขีพยานด้วย
ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดีนะครับ
แต่สันติภาพนั้นก็เปราะบางเหลือเกินค่ะเพียงแค่เดือนเดียวหลังจากลงนามในเดือนพฤศจิกายน
อ้าว
ก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
อีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาดอีกครั้ง ซึ่งฝ่ายไทยก็มีหลักฐานอีกว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่ไม่ใช่ของเก่า
แปลว่าการเจรจาทั้งหมดที่ทำกันมา มันแทบไม่มีความหมายเลยใช่ไหมครับ เหมือนแค่พักยกชั่วคราวเท่านั้นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เหตุการณ์นั้นทำให้รัฐบาลไทยประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพทันที
ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่การปะทะกันอย่างรุนแรงรอบที่สองในเดือนธันวาคม
ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำว่าข้อตกลงสันติภาพนั้น มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริง ๆ ไม่ได้แก้ที่ต้นตอเลย
ใช่ค่ะ และนั่นทำให้เราต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่การปะทะตามแนวชายแดน ซึ่งมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากจากพลโทวันชนะสวัสดี ที่มองไปไกลถึงฉากทัศน์ หรือ Endgame ของตระกูลฮุนในการเมืองกัมพูชาเลยทีเดียว
โอ้โห
เขาชี้ว่าความขัดแย้งทั้งหมดนี้ อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ถูกวางเอาไว้แล้วก็ได้ค่ะ
เป็นการวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงการเมืองภายในของกัมพูชา เข้ากับเกมภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจได้อย่างน่าสนใจมากครับ
บทวิเคราะห์มองว่าฉากทัศน์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในสถานการณ์นี้ เรียกว่า the soft landing ค่ะ
การลงจอดอย่างนิ่มนวล
ใช่ค่ะ คือการสร้างสถานการณ์เพื่อเปิดทางให้เข้าสู่ยุคสมัยของฮุนมาเน็ตอย่างเต็มตัว โดยที่สมเด็จฮุนเซนจะต้องวางมือจริง ๆ หรืออาจจะถูกกดดันจากมหาอำนาจให้ออกจากสมการอำนาจไป แล้วก็ปล่อยให้ลูกชายขึ้นมาบริหารโดยไม่มีเงาของพ่อมาครอบงำ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ แค่สร้างความขัดแย้งขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนตัวผู้นำแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเป็นความผิดของคนเก่า แล้วทุกคนก็จับมือกันลืมเรื่องเลือดเนื้อที่เสียไปเนี่ยนะ มันดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ฉาบฉวยเกินไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในมุมของคนทั่วไป มันอาจจะดูฉาบฉวย
ครับ
แต่ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ มันคือทางออกที่มีประสิทธิภาพที่สุด เพราะมันตอบโจทย์ผู้เล่นทุกฝ่ายได้หมด
ตอบโจทย์ยังไงบ้างครับ
ในมุมของสหรัฐอเมริกา ฮุนมาเนตเป็นนักเรียนเก่าจากเวสต์พอยต์สถาบันการทหารชั้นนำของอเมริกา เขาย่อมเข้าใจวิธีคิดแบบตะวันตก คุยกันง่ายกว่า
อ๋อ
แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีกว่ารุ่นพ่อ ซึ่งมีภาพจำเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนมาตลอด
ครับ
การสนับสนุนฮุนมาเนตก็เหมือนเป็นการดึงกัมพูชาให้เข้ามาใกล้ตะวันตกมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ส่วนในมุมของจีนก็คงไม่มีปัญหา ตราบใดที่ผลประโยชน์และการลงทุนมหาศาลในโครงการ บี อาร์ ไอ ยังดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีอุปสรรค ใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำก็คงไม่สำคัญเท่าไหร่อ่ะฉากทัศน์นี้มันเปิดโอกาสให้เกิดการรีเซ็ตความสัมพันธ์ครั้งใหญ่ได้เลย
รีเซ็ตความสัมพันธ์
ค่ะ ความขัดแย้ง ความผิดพลาด เลือดเนื้อที่เสียไปในอดีตทั้งหมด จะถูกโยนให้เป็นเรื่องของยุคฮุนเซน
อ๋อ คือหาคนรับผิดชอบได้
ใช่ค่ะ เมื่อเขาพ้นจากอำนาจไปแล้ว ก็เหมือนเป็นการรักษาหน้าที่สวยงามสำหรับทั้งสองชาติ สามารถเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ได้ โดยไม่ต้องแบกรับความผิดพลาดของคนรุ่นก่อน
เหมือนกับว่าพอเปลี่ยนตัวผู้นำก็สามารถบอกได้ว่านั่นมันเป็นนโยบายของคนเก่า แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ง่ายขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
บทสรุปของเกมนี้ชี้ให้เห็นว่า ความสงบที่แท้จริงตามแนวชายแดน อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราหรือกัมพูชาโดยตรง แต่ขึ้นอยู่กับว่ามหาอำนาจอย่างจีนกับอเมริกา จะจัดการสมดุลอำนาจกันลงตัวเมื่อไหร่ ว่าจะเลือกใครมาเป็นผู้เล่นคนต่อไปในสนามการเมืองกัมพูชา วันนี้เราก็ได้เดินทางกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆ จากคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่กลายเป็นชนวนไปสู่การสู้รบที่รุนแรง การใช้ เอฟ สิบหก และจรวด
ค่ะ
จนมาถึงเกมการทูตที่ซับซ้อนของมหาอำนาจ ที่สุดท้ายก็ชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งนี้อาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งใหญ่ในการเมืองของกัมพูชาก็เป็นได้ มันน่าคิดนะครับว่าในยุคที่โลกเชื่อมกันด้วยอินเทอร์เน็ต สงครามมันสามารถเริ่มต้นได้จากคลิปบนมือถือ
อืม
แต่พอถึงเวลารบกันจริง ๆ อาวุธที่ใช้กลับเป็นจรวดแบบเดียวกับที่ใช้ในสงครามเย็นเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน
ซึ่งนี่ก็คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
บทวิเคราะห์ชี้ว่าหุ่นมาเน็ตคือทางออกที่สวยงามและจัดการได้ง่ายกว่าสำหรับมหาอำนาจ แต่ในอีกมุมหนึ่งผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการสร้างบารมีและพิสูจน์ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับ ก็อาจมาพร้อมกับกลยุทธ์ทางการเมืองที่คาดไม่ถึงและแข็งกร้าวกว่าเดิมเพื่อสลัดเงาของพ่อก็เป็นได้
ก็เป็นไปได้
ความสงบที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเปราะบางแค่ไหน และอะไรคือหลักประกันที่แท้จริงของสันติภาพในระยะยาวกันแน่คะ